สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Holysai หลังจากมีเพื่อนๆได้คอมเมนต์ในเทปจัดอันดับ ห้า หูฟังสายเบสในงบไม่เกินพันบาท จากเทปที่ผ่านมา ว่าอยากให้ทางเราแนะนำหูฟังที่เน้นรายละเอียดของเสียงแหลมและย่านร้อง ว่ามีรุ่นไหนที่น่าสนใจบ้าง มาในเทปนี้ครับเราจัดให้ตามคำขอกับ ห้า หูฟังเสียงหวาน ในงบไม่เกินพันบาท จะมีรุ่นไหนน่าสนใจกันบ้าง เราตามไปดูพร้อมกันเลยครับเรามาเริ่มต้นในอันดับที่ ห้า นะครับ กับ Ziigaat Nuo หูฟัง In-Ear Monitor Driver Dynamic เดี่ยว ขนาด สิบ มิลลิเมตร ที่ภายในจะประกอบด้วยไดอะแฟรมแบบ แอล พี ซี โดยจะทำงานคู่กับชุดแม่เหล็กภายในตัว driver ที่ทาง Ziigaat ได้ทำการปรับจูน ให้เนื้อเสียงมีความสมดุลและเข้ากันในทุกย่าน แถมตัวหูฟังยังรองรับการอัปเกรดสายสัญญาณแบบ สอง pin ขนาด ศูนย์จุดเจ็ดแปด มิลลิเมตร ได้อีกด้วยโดยแนวเสียงของ Ziigaat Nuo เนื้อเบสจะมีความนุ่ม dynamic ของกีตาร์เบสและกลองขับออกมาได้อย่างมีจังหวะ โดยเฉพาะย่านแหลมที่มีความเด่น สามารถดึงรายละเอียดออกมาได้อย่างชัดเจน ปลายแหลมลากไปได้ไกล แอบมีประกายเล็กน้อย เสียงร้องมีความใสออกในโทนอุ่น ให้ความเป็นธรรมชาติได้อย่างชัดเจน ถือได้ว่าเป็นชุดหูฟังแนวเสียงมอนิเตอร์ได้อีกรุ่นหนึ่งในด้านเวทีเสียงจะมีความกว้าง ทำให้สัมผัสได้ถึงระยะของชิ้นดนตรีได้อย่างชัดเจน หากเพื่อนๆสนใจ inbox มาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับ เรามาลุยกันต่อครับในอันดับที่ สี่ กับ TFZ T2 Pro หูฟัง Driver Dynamic เดี่ยวในตำนาน จาก TFZ ที่ทาง Holysai ได้จัดโปรโมชั่นลดราคา จากหูฟังหลักพันสู่หูฟังราคาหลักร้อย ด้วยจุดเด่นของการจูน Driver Dynamic ของทาง TFZ ที่ให้แนวเสียงที่มีความสมดุล และดึงรายละเอียดของเนื้อเสียงออกมาได้อย่างชัดเจน โดยแนวเสียงของตัวหูฟัง TFZ T2 Pro เนื้อเบสมีมวล แน่นกระชับ เสียงในย่านแหลมดึงรายละเอียดออกมาได้อย่างชัดเจน ปลายแหลมมีความมนลากไปได้ไกล เสียงร้องมีความใสโปร่งเป็นธรรมชาติ ด้านเวทีเสียงมีความกว้าง โอบล้อม สัมผัสถึงระยะและตำแหน่งของชิ้นดนตรีได้อย่างชัดเจน เรียกได้ว่าเป็นชุดหูฟังที่เสียงดีอีกหนึ่งรุ่นของ TFZ ในราคาสุดพิเศษที่เรียกได้ว่าคุ้มเกินราคา หากเพื่อนๆสนใจ inbox มาสอบถามกันได้เลยนะครับ เดินทางกันมาต่อในอันดับที่ สาม ที่เรียกได้ว่าเป็นหูฟังกระแสแรงข้ามปีอย่าง BGVP Scale Pro หูฟัง In-Ear Monitor ที่ด้านในจะประกอบด้วย Driver Dynamic และ Driver บี เอ โดยทาง BGVP ครับเขาได้ทำการปรับจูนเสียง ให้มีความสมดุลและดึงรายละเอียดของเนื้อเสียงออกมาได้อย่างหมดจดทำให้รองรับการใช้งานด้านมอนิเตอร์เสียง รวมไปถึงตัวหูฟังที่รองรับการอัปเกรดสายแบบ เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ ได้อีกด้วย ซึ่งแนวเสียงของตัวหูฟังครับ จะเด่นในด้านเสียงแหลมที่จะให้รายละเอียดที่ชัดเจน สามารถดึงรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆออกมาได้อย่างหมดจด ปลายแหลมลากไปได้ไกลแอบมีประกายเล็กน้อย รวมไปถึงเสียงร้องครับที่มีความใสสมดุลเป็นธรรมชาติ โดยเนื้อเสียงจะออกในโทนอุ่น ตำแหน่งนักร้องจะอยู่ตรงกลาง ในส่วนของย่านเบสมีความนุ่มกระชับไม่รบกวนในย่านอื่น ฟังสบายไม่รู้สึกอึดอัด รวมไปถึงเวทีเสียงที่มีความกว้างทำให้เราสัมผัสถึงระยะและตำแหน่งของชิ้นดนตรีได้อย่างชัดเจน หากเพื่อนๆกำลังมองหาชุดหูฟังที่เน้นรายละเอียดของเนื้อเสียง BGVP Scale Pro ถือว่าเป็นชุดหูฟังที่สุดคุ้ม ทั้งในด้านคุณภาพเสียงและราคาที่จับต้องได้ ในราคาเริ่มต้นเพียงหลักร้อยเท่านั้น หากเพื่อนๆสนใจ inbox มาสอบถามกันได้เลยนะครับ แล้วมาต่อกันในอันดับที่ สอง กับหูฟังสุดคุ้ม Simgot อี ดับเบิลยู หนึ่งร้อย หูฟัง In-Ear Monitor Driver Dynamic เดี่ยว ที่ทาง Simgot ได้ทำการปรับจูน ให้เป็นหูที่มีแนวเสียงที่เน้นรายละเอียด มีความสมดุล ทั้งในเสียงย่านกลางและเสียงร้อง ให้มีความลงตัวและเข้ากันได้เป็นอย่างดี จุดสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ตัวหูฟังไม่สามารถเปลี่ยนสายสัญญาณได้ แต่ด้วยตัวสายที่มีเนื้อทองแดงแบบ โอ เอฟ ซี ทำให้การส่งสัญญาณเสียงมีความลื่นไหลเป็นธรรมชาติ โดยในส่วนของแนวเสียงของตัว อี ดับเบิลยู หนึ่งร้อย จะเด่นในเรื่องของเสียงแหลมที่ให้รายละเอียดที่ชัดเจน ปลายแหลมมีความมน เสียงร้องนำ มีความโปร่งใสสมดุลเป็นธรรมชาติ แนวเสียงออกในโทนอุ่นฟังสบาย เนื้อเบสมีขนาดกลาง มีความนุ่มกระชับ dynamic ของกีตาร์เบสและกลองขับออกมาได้อย่างลงตัว ในด้านเวทีเสียงมีความกว้างโปร่ง มีมิติทำให้รู้สึกถึงตำแหน่งของชิ้นดนตรีได้อย่างชัดเจน ถือได้ว่าเป็นชุดหูฟังที่ทาง Simgot ได้ทำการจูนเสียงได้อย่างลงตัว ในราคาหลักร้อยที่ใครก็เป็นเจ้าของได้ หากเพื่อนๆสนใจสามารถ inbox มาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับ และแล้วเราก็มาถึงในอันดับที่ หนึ่ง กับ Super TFZ Queen สองพันยี่สิบสาม หูฟัง In-Ear Monitor ที่เด่นในด้านเสียงร้อง ด้วยคุณภาพของตัว Driver Dynamic ที่ถอดแบบและทำการปรับจูนเสียงจากชุดหูฟังในตำนานอย่าง TFZ Queen จนได้มาเป็นชุดหูฟัง In-Ear Monitor ที่แกะกล่องแล้วพร้อมฟังได้ทันที แต่ก็มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับว่าตัวหูฟังไม่สามารถถอดเปลี่ยนสายได้ แต่ก็แลกมาด้วยเนื้อสายทองแดงเกรดคุณภาพแบบ โอ เอฟ ซี ที่จะช่วยส่งสัญญาณเสียงได้อย่างลื่นไหล ซึ่งแนวเสียงที่ทาง Super TFZ ได้ทำการปรับจูน ตัวหูจะเด่นในด้านเสียงร้อง ที่ให้ความสมดุลใสเป็นธรรมชาติ เนื้อเสียงจะมีความนุ่มออกในโทนอุ่น ฟังสบาย รวมไปถึงเสียงในย่านแหลมที่สามารถขับรายละเอียดออกมาได้อย่างชัดเจน ปลายแหลมมนลากไปได้ไกล มีความเป็นประกาย เนื้อเบสจะมีความนุ่มกระชับ ไม่ลุกเล้า แถมยังให้เวทีเสียงที่มีความกว้าง มีระยะสัมผัสได้ถึงมิติของชิ้นดนตรีได้อย่างชัดเจน ถือว่าเป็นชุดหูฟังอีกหนึ่งรุ่นที่สุดคุ้ม ทั้งในด้านคุณภาพเสียงและราคาที่ใครก็เป็นเจ้าของได้ ในราคาเพียงหลักร้อยเท่านั้น หากเพื่อนๆสนใจ inbox มาสอบถามกันได้เลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai กับหูฟังทั้ง ห้า รุ่นในเทปนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง หรือใครได้ลองหูฟังตัวไหนกันแล้วบ้าง แวะมาพูดคุยคอมเมนต์บอกกล่าวกันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ